พี่จะบอกเลยนะครับนะถ้าไม่มีสัญญาณต่างๆเหล่านี้พี่จะบอกเลยเฮ้ยพอเหอะอย่าทำต่อเลยพี่ขอร้อง
พี่ขอร้อง ขอร้อง
และในช่วงที่เราพัฒนาโปรเจกต์เนี่ยมันก็มีทั้งโปรเจกต์ที่ได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ไหมครับ KBTG เนี่ยเราทดลองโปรเจกต์ AI เนี่ยครับเป็นร้อยอันเลย มีโปรเจกต์ที่ fail เต็มไปหมดเลย จนแบบตอนหลังๆเนี่ยไม่ได้นับเลย แล้วหลายๆโปรเจกต์เนี่ยเราก็ตัดสินใจโอ้ถ้ามันไม่ work เราก็สะบัดบ๊อบซะโอ้ทำแทบตายสุดท้ายได้ productivity เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ AI ทำออกมามันก็เอาตรงๆนะคือมันกาวมากมีหลาย use case ที่ AI มันยังไม่mature แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีมากเลยนะคือรู้ป่ะถ้าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้นะครับไอ้สิ่งความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆต่าง ๆ เหล่านี้แหละที่มันจะทำให้ก่อให้เกิดความสำเร็จความปังในภายหลังได้แน่นอนนะครับพี่จะบอกเลยนะครับนะถ้าไม่มีสัญญาณต่างๆ เหล่านี้พี่จะบอกเลยเฮ้ยพอเหอะอย่าทำต่อเลยพี่ขอร้อง เช่นบางโปรเจกต์เนี่ยครับพอทดลองกับลูกค้าเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าบอกเออเธอแนะนำอย่างนี้มาได้ยังไง ข้อมูลที่ให้ผิดผิดสองคืออะไรครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบทำแทบตายลงทุนไปโอ้โหเหนื่อยมากแต่สุดท้ายได้อะไรครับ productivity ดีขึ้นนิดเดียว หรือสามเนี่ยโอ้โหต้องใช้ข้อมูลมหาศาลแล้วหลายครั้งข้อมูลเราเองก็ยังไม่ดีพอ แล้วแถมมันไม่รู้จะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรอีกอย่างเงี้ยครับนะแล้วทุกคนล่ะครับมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้แชร์กันในคอมเมนต์เลยนะครับ